อย่าเพิ่งร้องเอาเดี๋ยวแปรงให้แปรงเอาอ้าปากเดี๋ยวแปรงให้เอาแปรงแปรง เอาแปรงให้ เอาแปรง ด้านนี้เลยเอาขึ้นลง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 แปรงเอาพอแล้วพอแล้วพอแล้วสะอาดแล้วลูก สะอาดแล้วสะอาดแล้วเก็บ สะอาดแล้วจะร้องทำไมเหรอ โอ้ชอบเอาโอเคชอบสะอาดเอาแปรงอีก เอาแปรงแปรงแปรง แปรง แปรง กึกกึกเอาข้างในข้างในกึกกึกกึกข้างมาฝั่งนู้น ฝั่งนี้ ขึ้นลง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 สะอาดแล้วเก็บ มองมองเป็นชำเลืองมองอะไรครับผม ชำเลืองมองเอามาตีพ่ออีก โอ้โหมาตีพ่ออีก